สวัสดีครับผม THIWLIFE ครับวันนี้ผมจะมา reaction เพลงของ วัน มิล นะครับ อ่าเพลงไทบ้านนะครับผู้บ่าวไทบ้าน ก็คลิปเนี้ยครับเป็นคลิป reaction คลิปแรกของผมนะครับ ก็มันอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเพลงดีกว่าครับ Let's go เท่ จัด
What the fuck is it? I don't really know, bro.
ถือเงินโคตร เท่ครับ
It's be me. I don't know what the fuck they want, but like, yeah เขาบอกตัวจริงกูไม่ใช่แบบนี้ เขาบอกตัวจริงกูไม่ใช่แบบนี้ บางคนยังไม่รู้อะไรคือโคดี บางคนยังไม่รู้อะไรคือโคดี บางคนมันแค่เนื้อที่ไม่เคยเจอตีนบางคนมันแค่เนื้อที่ไม่เคยเจอตีนกูอยากเอาไปสอนแม่สักทีกูอยากเอาไปสอนแม่สักทีกูอยู่เฉยๆเพราะมันยังกวนตีนมันเขาไม่รู้ตัวปากแม่งเหมือนฮี
ฮ่าฮ่า
แล้วกูได้มึงไงมันเทริยาคี อร่อยเลย สุดท้ายคำตอบคือมึงไม่จริง เพลงพวกมึงกูไม่ได้ฟังกูไม่ได้ยินอย่าแม่กูโดนด่าจนชินแล้วที่กูเช่าเพลงที่กูผ่อนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวกูจริงแล้วก็ไม่เคยเป็นหนี้กับใครแล้วก็ไม่ขอตังค์พวกมึงกิน
เย็ดลูก
โทษไอเด็กกระโปรงมึงจะทำยังไงถ้ากูไปอัดหน้ามึงจริงๆแล้วกูไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ตแต่สิ่งที่มึงพูดกูได้ยิน บอกว่าพวกมึงในแก๊งนูนแก๊งนี้กูไม่ได้อิน
นี่ไงเพลงดิสดิส
และอย่ามาพูดถึงแม่กูกูยอมให้เสื้อกูเปื้อนดิน มึงไม่รู้ว่าเด็กบ้านนอกอย่างกูใช้ชีวิตแต่ในเครื่องบินเหมือน แอล เอ อยู่ในเวบีนั่งเล่น ทู เค แล้วก็มี Twitch กูเอามาเท First time my bitch like what's up baby อยู่ที่อเมริกาตอนมีปืนรู้สึก safe กูไปทุกที่ใน Black Escalade บางคนอยู่ไทยมันก็ยัง hate รักที่มึงช่วยกูกูว่า fake ถ้ามึงได้กลิ่นโชยคือมัน date ถ้ามึงได้กลิ่นข้าวคือมัน
เอ็มวีถ่ายแบบชิลๆเลยนะครับแต่ว่าออกมาแบบเท่จัด
date ถ้าพวกมันบอกตำรวจมันก็ date ถ้าเห็นมันว่าไอ้กูคือมัน fake กูไม่เคยแคร์คนที่เพิ่งมาเกลียดเจ
ฮะ
นะแม่กูภูมิใจที่กูรวยด้วยตัวเอง Yeah.
ของจริงวันนี้
กูแค่เป็นผู้บ่าวไทยบ้านที่ออกมาล่าฝันแล้วกูก็ได้มัน ขวดยาเต็มห้องถุงปูนเต็มห้องเย็ดแม่กูแค่อยากได้ตังค์มึงโดนหลอกสำหรับค่าฟีดและคนอย่างมึงสมควรจะได้มัน มึงเกิดมารวยแต่แรกแต่กูกับมึงละมันไม่คล้ายกันกูแค่เป็นผู้บ่าวไทยบ้านที่ออกมาล่าฝันแล้วกูก็ได้มัน ขวดยาเต็มห้องถุงปูนเต็มห้องเย็ดแม่กูแค่อยากได้ตังค์มึงโดนหลอกสำหรับค่าฟีดและคนอย่างมึงสมควรจะได้มัน มึงเกิดมารวยแต่แรกแต่กูกับมึงละมันไม่คล้ายกัน
โคตรดี beat โคตรดี ผมชอบผมชอบมากๆแล้ว วัน มิล เป็นแรปเปอร์ที่แบบผมชอบที่สุดละ โคตรเท่ครับ ผู้บ่าวไทบ้าน ครับผมก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงคลิปหน้านะครับจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะครับผม ก็ยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับผม THIWLIFE นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ